ยังบ่ทันแล้ว
ผู้ข้านำพาเอาอีก พืชชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้น ตามพื้นดินแล้วก็สามารถนำพาเอามาเฮ็ดประโยชน์ นำพาเอาแบบนี้ล่ะมาให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกันเด้อ เมื่อได้ต้นไม้มาแล้ว พืชชนิดนี้มาแล้วเพิ่นก็จะนำพาเอามาจักให้มันเป็นเส้นแบบนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็นำพาเอามาตากแดดให้มันแห้ง เพื่อที่จะเอาไปสาน เอาไปเฮ็ด ให้มันเป็นประโยชน์ที่จะเอาไว้ใช้ในครัวเรือน ตามที่ผู้ขาพูดคุยกับเพิ่นเพิ่นบอกว่า ขายนำก็บ่ทันแหมพี่น้อง เป็นหยังคือขายนำบ่ทัน มันสานบ่ได้ มีผู้สั่งจองเป็นประจำโดยเฉพาะ เมื่อเวลาเอาพืชชนิดนี้ไปเฮ็ดไปสานกันแล้ว เดี๋ยวผู้ข้านำพาให้ได้รับชมรับเบิ่งกันบาดที่นี่ ก่อนสิเบิ่งวิธีการสานผู้ข้าเอาอันแห้งๆนี่มาเบิ่งก่อนพี่น้อง หลายหลายผู้หลายคนก็คงสิบ่รู้จักเดะนี่ ถ้าผู้ที่ สูงวัยแหน่จักหน่อย ถ้าเขาเจ้าเหลียวเห็นเขาเจ้าจะรู้จักเลยว่า โอ้ อันนี้บ่ หมากสำหรับผู้เฒ่าเคี้ยวตัวนี้นะครับ อันนี้คือหมากที่เพิ่นผ่าออกแล้วจะเอาไปตากแดด เพื่อที่จะเอาไปเคี่ยว อันนี้คือหมากหมาก มาเบิ่งอีกพืชที่ผู้ข้านำพาเอาให้เบิ่งหว่างช่วง แรกๆหว่างเมื่อกี้นี้ที่เป็นลำเป็นลำแล้วก็เป็นเส้น ที่นำพาเอามาจักมาสานให้ได้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็เพิ่นก็ อายุหลายเติบเด้พี่น้อง เอาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะ อาจจะมีแสงที่ เข้ามาแหน่จักหน่อยหนึ่งเด้อ แสงตะเว็น มันส่องเข้ามาใน กล้องของผู้ข้าในโทรศัพท์ของผู้ข้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อืม
สุดยอดบ่ อีแม่อายุจักปีแล้วครับ
แปดสิบสาม
แปดสิบสาม ปีแล้วพี่น้อง สายตายังแกล้งสายตายังดี สามารถที่จะจักเอาต้นข่า เอามาสานกระติบข้าวที่ใส่ข้าวเหนียวให้ พ่อพี่น้องหลายผู้หลายคนที่ชื่นชอบการกินข้าวเหนียวให้ได้รับประทานกันก็ย้อนฝีมือแบบนี้แหละพี่น้อง จักปีครับที่เฮ็ดกระติบข้าวมานี่
โอ้ยจักว่าจักกี่ปีแล้วจะน้อยๆพุ่น
แต่น้อยๆอยู่จนลืมข้าว
อือฮอดปานนี้พุ่นน่ะเออ
ครับ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นจนลืมข้าวพี่น้อง เอาผู้ข้าเอาวิธีการสาน กระติบข้าวเหนียวมาให้ได้รับชมรับเบิ่งเด้อพี่น้อง ส่วนมาก ก็จะถูกสั่งจองแม่นบ่แม่ หรือมาถามซื้อแล้วก็
เขามาจองไว้
เขามาจองไว้
จ้ะ
มักรุ่นใดมีซุรุ่น รุ่นใหญ่รุ่นน้อย
มีแต่รุ่นรุ่นใหญ่รุ่นน้อย
ครับ นี่แหละ อีกหนึ่งภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมที่ทำด้วยมือเด้พี่น้อง สานกระติบข้าวพี่น้อง เอาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะ นั่นวิธีการ เบ้ย ฝีมือฝีมือนี่เขาเรียกว่างานฝีมือ อ่าหลายผู้
เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
อ่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
คันกินแต่เงินผู้เฒ่าหลายมันก็บ่ทัน
<laughs> เพิ่นบอกว่าอันสิได้กินแต่เงินผู้เฒ่าหลายมันก็กินบ่ทันเด้อมันมันก็เบิดก่อนก็ต้องหาซึ่งรายได้เสริมแบบนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องเฮ็ด
ผู้การอำพาเอาต้นไม้แบบนี้ล่ะเด้อมาให้ได้รับชมรับเบิ่งในคลิปนี้ เมื่อเวลาจักเป็นเส้นมาแล้วเขาเจ้าจะมาสานแบบนี้ล่ะมื้อนี้นำพาเอาบรรยากาศวิธีการสานติ๊บข้าวมาให้ได้รับชมรับเบิ่งกันเด้ออันมันแล้วมันบ่มีดอกพี่น้อง เพราะว่าอัน
มันเฮ็ดบ่ทัน
มันเฮ็ดบ่ทันนะครับให้เบิ่งแบบนี้ล่ะเด้อเดี๋ยวถ้าผู้ขาผ่านมาแวะมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะเอา อันที่มันแล้วแล้วมาให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งอ่ามาให้ได้รับชมรับเบิ่งกันเด้อ เอาคลิปนี้พวกขาไปแล้วละบ๊ายบายเอาวิธีการสานกระติบข้าวมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายไปแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ